สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึงนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานรวมแบบแรนดอมนะคะ ซึ่งไพ่ที่ทุกๆคนเห็นตั้งอยู่ตรงนี้ก็มีการสลับปรับเปลี่ยนเอามาใช้กันนะคะ ก็คือว่าถ้าเห็นไพ่ที่อยู่ตรงนี้เป็นสำรับอะไรเนี่ย ก็จะรู้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยปิ่นจะใช้ไพ่สำรับที่ตั้งอยู่ตรงนี้อัดคลิปนะคะ ก็เป็นพลังงานรวมแรนดอมนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยมีลักษณะความสัมพันธ์ตรงกันกับที่ไพ่เนี่ยบอกมาคร่าวๆเนี่ยสักแบบตรงสักหนึ่งข้อก็สามารถฟังได้เหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานรวมแรนดอมเนาะ ย้ำว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้ The Quantum Oracle นะคะ ในการดูว่า ลักษณะความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กับคนที่คุณอยากจะอ่านจดหมายรักของเขาหรือว่าข้อความจากเขาเนี่ย พวกคุณเป็นลักษณะความสัมพันธ์ยังไงกันบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ห้าใบ ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ที่ปิ่นทำช่องนี้แรกๆนะคะ ก็จะรู้ว่าปิ่นค่อนข้างจะใช้สำรับนี้แล้วก็เจซุสเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากๆนะคะสำหรับทำคลิปนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดให้ครบห้าใบก่อนนะโอเคนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กับคนที่คุณมาถามถึงข้อความจากเขาเนี่ยหนึ่งเลยนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ อยู่ด้วยกันอารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกเขาเรียกว่ายังไงนะ เกื้อหนุนค้ำจุนกัน อะไรประมาณนี้เหรอคะแบบคล้ายๆกิ่งทองใบหยก เออ อยู่ด้วยกันแล้วแบบชีวิตมีแต่ดีขึ้น ดีขึ้น ก้าวหน้ารุ่งเรืองเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลักษณะความสัมพันธ์ที่สองเนี่ย เอ่อ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย น่าจะเป็นคนที่น่ารักมากๆ น่ารักทั้งแบบการกระทำแล้วก็นิสัยของเขาเลยนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบมีความมุ้งมิ้งในตัวก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ลักษณะความสัมพันธ์ที่สามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำให้อีกฝ่ายอ่ะเหมือนกล้าที่จะ กล้าที่จะทำในสิ่งที่อยากทำมานานแล้วอะค่ะ เป็นเหมือนกับว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วอะมีคนหนึ่งที่ที่เหมือนไปจุดประกาย แรงบันดาลใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เออ มันมันเป็นลักษณะประมาณนี้เหมือนแบบกล้าแล้วแบบพออยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยพอไปจุดประกายแรงบันดาลใจให้กันแล้วเนี่ยก็แบบกล้าที่จะทำกล้าที่จะเริ่มต้นในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะเริ่มต้นมาก่อนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ ลักษณะความสัมพันธ์ที่สี่เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะ อยู่ไปแบบบางอาจบะอันเนี้ยกรณีน่าจะเป็นคนที่อาจจะเพิ่งรู้จักกันหรือว่าเพิ่งพูดคุยเพิ่งคบหากันก็ได้นะคะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ ยังไม่กล้าจะปล่อยใจหรือว่าทุ่มเทเต็มที่มากนักเหมือนคล้ายๆกับว่า เอ่อถ้าไม่ปล่อยใจมากเกินไปก็อาจจะไม่ต้องเสียใจมากก็ได้ในอนาคตอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นแบบเหมือนยังกักกักกันอยู่ก็เป็นไปได้นะแล้วก็ลักษณะความสัมพันธ์แบบที่ห้านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการตกลงคบหาดูใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะหรืออาจจะมีการแต่งงานกันแล้วหรือว่ามั่นหมายแล้วก็ได้คือเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ มีคอมมิชเมนต์กันแล้วนะคะอืม อ่าถ้าลักษณะความสัมพันธ์ของคุณตรงสักแบบหนึ่งกรณีก็สามารถดูได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจดหมายรักที่เขาฝากมาบอกคุณในสัปดาห์นี้ อี พี ที่สิบห้าเนี่ยจะเป็นจดหมายอะไรบ้างนะคะ สัปดาห์นี้ปิ่นเลือกใช้เป็น Iceland Time Wellness Oracle Card นะคะ มาใช้ดูดวงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเขาฝากบอกคุณว่าอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ เป็นจดหมายรักฉบับสั้นๆ ไม่ยาวมากนะคะ Soulmate นะคะ เขาฝากบอกคุณว่าเขาอะรู้สึกว่า ตัวคุณอะ น่าจะเป็น Soulmate ของเขา น่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขา คือเขารู้สึกว่าพอได้มาเจอคุณแล้วเนี่ย มันมีพลังงานของจิตวิญญาณ มีพลังงาน Soul Connection นะคะ แบบเหมือนคล้ายๆกับว่า การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ หรือว่า เอ่อ เขาอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่เขานึกถึงคุณน่ะ แล้วพอเขาทักมาถามคุณน่ะ เขาก็ได้รู้เหมือนกันว่าคุณก็คิดถึงเขาในตอนนั้นนะคะ เออ มันเป็นลักษณะที่เหมือนแบบ จิตใจมันมีความเชื่อมโยงกัน หรือว่าอาจจะมีคลื่นความถี่ที่สามารถสื่อได้ตรงกันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณนะ แล้วก็ คือเขาอะ รักคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณน่ะ แบบที่ว่าไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณเลยนะคะ คือมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆ คือเป็นรักที่แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆเลย เป็นความรักแบบที่เหมือนเหมือนแม่รักลูกอะค่ะ อืม แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เพิ่งคุยกันน่ะนะคะ เขารู้สึกว่า อ่าไม่ใช่สิเขาฝากบอกคุณว่าตอนเนี้ย จากตอนแรกที่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรือว่ายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณมากนักเนี่ยตอนนี้เขากำลังเริ่มตกหลุมรักคุณแล้วนะคะหรือว่าชอบคุณมากขึ้นทุกๆวันแล้วเนาะ อืม แล้วต่อมานะคะก็คือ เขาเนี่ย อาจจะรู้สึกว่า บางทีอ่ะเขาอาจจะชอบคุณมากเกินไป อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า อืม คือเขาไม่แน่ใจเลยอะค่ะว่า คุณจะชอบเขาหรือว่ารักเขาได้มากเท่ากับที่เขารักคุณหรือชอบคุณไหม แต่โดยรวมเนี่ยคือเขารักคุณมากๆ แล้ว เออเขารู้สึกเหมือนว่า หรือเขาจะรักคุณมากอยู่ฝ่ายเดียวรักคุณข้างเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ คุยกันเพิ่งคุยกันเพิ่งรู้จักกันเนี่ยเขาอาจจะ หมายความว่า เขาอะ เขาเขาเหมือนพูดว่ายังไงดี เขาจะชอบคุณไปก่อนอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าเขาจะคิดไปเองหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เขาเนี่ย รู้สึกว่า บางทีความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะได้มาเจอกันเพราะว่ากรรมพามาก็ได้นะคะ อันเนี้ยน่าจะเหมือนแบบ เป็นเป็นสำหรับกรณีของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะ เออแต่วันนี้ที่เราดูพลังงานไปก็ไม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีใช่ไหม เป็นพลังงานแบบที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากๆนะคะวันนี้ที่เราเปิดมา แต่ว่า ถ้าถ้าแบบความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเนี่ย เขาน่าจะรู้สึกว่าเออมันน่าจะมี เอ่อถ้าจะพูดว่าไงดี ไม่ไม่ใช่กรรมก็ได้ แต่ เขารู้สึกว่าการที่เราได้มาเจอกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เออ แล้ว บางทีอะถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณยังยึดติดอยู่ หรือว่ายังเสียใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะให้คุณน่ะ ปลดปล่อยพวกแบบความคิดด้านลบ ปลดปล่อยเรื่องราวที่คุณยัง ติดค้างอยู่ออกไปอะค่ะ เออ แล้วเขาอะอยากให้คุณอะรักตัวคุณให้มากๆเนาะ อืม ต่อมานะคะ เขาอะ ไม่อยากจะให้ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นแบบ ยอมคบกัน เพื่อยอมคบกันด้วยความเห็นอกเห็นใจอะค่ะ หรือว่าเอ่อยอมคบหากันด้วยความสงสารฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ Love Oracle นะคะ อืม อันนี้คือห้าใบของวันนี้ ปิ่นไม่ได้อ่านนานมั้งปิ่นเลยแบบเออๆนะคะ บางทีอาจจะ สมองแบบเออๆบ้างก็แบบขออภัยด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาใช้ Starseed Oracle ดูข้อความจากเขาเพิ่มนะคะ เขาฝากบอกคุณว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หรือไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร เรื่องอะไรก็ตามในโลกใบนี้นะคะ มันคือสิ่งที่จะคุณน่ะจะต้องพบเจอเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่า อ๋อ เกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ มีหลายเรื่องที่ต้องพบเจอ มีหลายเรื่องที่ต้องเสียใจ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาหนักขนาดไหน แต่ คุณก็ต้องเรียนรู้ว่า อ๋อ มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วคุณก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเนี่ย มีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่ในใจคุณ หรือคุณอยากจะทำสิ่งนั้น แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีเนี่ย เขาอะอยากให้คุณอะเริ่มลงมือทำสิ่งนั้นที่คุณคิดเอาไว้ได้แล้วนะคะ บางทีอะถ้าเกิดมีคนมาพูดให้คุณ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำอะมันคงไม่ประสบความสำเร็จหรอกอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอย่าไปฟังนะคะ ให้ทำตามเสียงหัวใจที่คุณอะ เรียกร้องเลย ถ้าคุณอยากทำคือคุณทำเลย คุณเชื่อในสัญชาตญาณ เชื่อในความรู้สึกของคุณน่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ทำเลย เขาบอก แล้วทีนี้นะคะ เขาอะ ถ้า ถ้า ถ้าบางความสัมพันธ์ที่เหมือนยังมีความกักกักกันอยู่ ยังแบบไม่กล้าที่จะ เปิดใจให้กันมากสักเท่าไหร่เนี่ย เขาอยากที่จะให้คุณอะเปิดใจให้มากกว่านี้นะคะ เขาอะอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ อยากเข้ามาเป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับรู้ว่า อ๋อ ชีวิตคุณอะเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรบ้างในวันๆ ประมาณนี้อะค่ะ แล้วต่อมานะคะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างรู้สึกว่ามีความเครียดหรือว่ามีความกังวล มีความเศร้าหมอง ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาก็ตามเนี่ย เขาอยากให้คุณน่ะ ออกไปหาความสนุกให้กับชีวิตคุณเอง ออกไปทำให้ให้ตัวคุณน่ะรู้สึกแฮปปี้ รู้สึก enjoy กับชีวิตนะคะ เขาไม่อยากให้คุณน่ะจมอยู่ในสภาวะที่ ทำให้คุณรู้สึกดิ่งนานๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม หรือคุณจะเริ่มลงมือ หรืออยากทำอะไรก็ตามเนี่ย เขาบอกให้คุณรับรู้ไว้ว่า เขาอ่ะ คอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ แล้วเขาอ่ะก็จะคอยดู ว่าคุณน่ะ จะทำ สิ่งสิ่งนั้นน่ะ ได้ดีเยี่ยมมากแค่ไหนนั่นเองนะคะ คือเขาจะคอย เหมือนอยู่กับคุณในทุกๆก้าวพัฒนาการของของชีวิตหรือว่าในสิ่งที่คุณเริ่มทำอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าคุณได้ทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยคุณก็จะต้องได้ผลลัพธ์ตอบแทนกลับมาเนี่ยที่ดีมากๆแน่นอนนะคะ เขาเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นข้อความแบบสั้นๆแค่แบบครึ่งหน้ากระดาษเนาะทุกคน อาจจะมีเออๆบ้างนะคะ เพราะว่าปิ่นไม่ได้อ่านนานนะคลิปนี้ บางทีมันก็งงๆนะคะทุกคน แต่ว่าก็พยายามแปลความหมายเนี่ยให้เข้าใจกันได้ง่ายมากที่สุดแล้วเนาะ ก็ถ้าชอบนะคะ การอ่านไพ่คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ